8 ยอดมนุษย์ธรรมดา
8 ยอดมนุษย์ธรรมดา
สวัสดีค่ะติ๊นา ศุภนาฏนะคะ เรื่องนี้ติ๊นารับบทเป็นเต๋าเต้ยค่ะ แล้วก็เต๋าเต้ยในเรื่องเนี่ยก็ทำงานเป็นอาชีพสวัสดิการกองถ่ายค่ะ
กระทะวิเศษ วันนี้อวยพรให้เราด้วยนะ
วันแรกที่พี่เขาให้ลองจับไป2 นาที ล้าว <laughs> ทางแขน ต้องแบบกลับไปออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ฝึกกระทะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็วางกระทะ
นอกจากเต๋าเต้ยแล้วเนี่ยที่เป็นอาชีพสวัสดิการกองถ่ายยังมีเพื่อนๆอีกหลายอาชีพเลยก็จะมีทั้งหมด 8 อาชีพในเรื่องนี้นะคะ ก็ฝากด้วยกับ 8 ยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ